แรงมาก ต้องระวังให้ดี คาถาวาจาสิทธิ์พระร่วง ต้องระวังให้ดี คาถาวาจาสิทธิ์พระร่วง พูดสิ่งใดก็จะเป็นจริง แต่ห้ามแช่งใคร จะเป็นไปตามปากของเราที่เอ่ยมา สวัสดีครับท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ พระร่วงและคาถาบูชาพระร่วง เนื่องจากพระร่วงนั้น ท่านโดดเด่นเรื่องของวาจาสิทธิ์ คือพูดอย่างไร ย่อมเป็นไปอย่างนั้น จึงทำให้หลายคนสนใจอยากฝึกหัด การใช้พระคาถานี้ให้เกิดผล พระคาถาบูชาพระร่วง ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ทุติยัมปิ อิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ตติยัมปิ อิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ให้เอานิ้วชี้มือขวา สีปากไปทางขวาสามหน ทำสำเร็จถอนด้วย อิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ทุติ อิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ตติ อิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ให้เอานิ้วชี้มือขวาสีปากไปทางซ้ายสามหน การจะใช้พระคาถานี้ให้สมหวังต้องพึ่งด้วยสี่ประการคือ หนึ่ง ไม่พูดเท็จ สอง ไม่พูดคำหยาบ สาม ไม่พูดส่อเสียด สี่ ไม่พูดเพ้อเจ้อ รักษาศีลเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญอย่าเอาไปแช่งใครด่าใครเด็ดขาด พระคาถานี้เป็นพระคาถาวาจาสิทธิ์เป็นอย่างมาก พระร่วงหรือพระร่วงวาจาสิทธิ์นั้นหลายคนสงสัยว่า พระร่วงอยู่จังหวัดอะไร มีความเป็นมาหรือมีประวัติพระร่วงเป็นอย่างไร พระร่วงคือใคร มีคาถาบูชาหรือคาถาวาจาศักดิ์สิทธิ์พระร่วงหรือไม่ ตำนานพระร่วงนั้น พระร่วงถือเป็นวีรบุรุษในตำนานของคนไทยมาตั้งแต่อดีตกาล ซึ่งในความจริงเป็นบุคคลสมมุติทางประวัติศาสตร์ที่คนไทยรับรู้ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับประชาคมไทยปลดแอกจากรัฐขอม จนสามารถตั้งรากฐานของชาวเมืองของคนไทยที่เป็นอิสระ ตำนานพระร่วงปรากฏเป็นตำนานปรัมปรามุขปาฐะในนิทานชาวบ้านของกลุ่มคนไทยหลายๆภูมิภาคได้แก่ พงศาวดารเหนือ พงศาวดารมอญ แม้กระทั่ง ในตำนานของเมืองนครศรีธรรมราชก็มีการกล่าวถึงพระร่วงซึ่งเป็นกษัตริย์สุโขทัย มาอัญเชิญพุทธสิหิงค์ขึ้นไปประดิษฐานที่เมืองสุโขทัย ตำนานพระร่วงในพงศาวดารเหนือที่กล่าวถึงองค์ในฐานะต้นวงของกษัตริย์สุโขทัยมีอยู่สองเรื่องด้วยกันได้แก่ พระร่วงสวรรคโลกกล่าวถึงพระร่วงที่เป็นโอรสของกษัตริย์องค์หนึ่ง ซึ่งครองเมืองแล้วออกไปบำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าซึ่งพระอภัยราชาคามณี โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมืองสวรรคโลกบริเวณแก่งหลวง บริเวณแก่งหลวงซึ่งอยู่ในเขตอำเภอหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อีกตำนานหนึ่งคือ พระร่วงของชาวโว มีวาจาสิทธิ์ซึ่งเป็นบุตรหลานของนายคงเคราหัวหน้าของชาวไทยที่ต้องส่งสวยให้ขอม เมื่อถึงเวลาที่ชาวไทยต้องส่งสวย โดยบรรจุเครื่องปั้นดินเผาจากเมืองลพบุรีไปยังเมืองขอม เนื่องจากดินเผาเป็นภาชนะหนัก พระร่วงจึงใช้วาจาสิทธิ์ขอให้ชโลมสามารถใส่น้ำได้จึงทำให้ขนส่งน้ำมีน้ำหนักเบา และจัดส่งได้ทันเวลา พระเจ้าปทุมสุริยวงศ์กษัตริย์เมืองขอมจึงเกิดความอาฆาตทำให้ต้องหนีไปบวชที่เมืองสุโขทัย กษัตริย์ขอมก็ส่งสายลับ ดำดินไปโผล่ที่ลานวัด พระร่วงจึงเอ่ยวาจาสิทธิ์ให้หยุดอยู่ตรงนั้น ทำให้สายลับกลายเป็นหินไป ตำนานพระร่วงชาวละโว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงนำพระราชนิพนธ์และบทละครเรื่องพระร่วง ซึ่งเป็นเรื่องการปลดแอกประชาคมไทย ก่อตั้งรัฐอิสระจากของโดยพระร่วงให้เป็นกษัตริย์ของเมืองกรุงสุโขทัยสืบต่อมา โดยมีพระราชประสงค์เพื่อปลูกฝังให้คนไทยมีความยึดมั่นต่อชาติพระมหากษัตริย์ ซึ่งทำให้คนไทยรับรู้วีรกรรมของพระร่วง ตามตำนานฉบับมาถึงปัจจุบัน การเชื่อมโยงพระร่วง กับการสืบเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์สุโขทัยค่อนข้างมีความคลุมเครือ เพราะในทางประวัติศาสตร์ถือว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เป็นผู้สถาปนารัฐสุโขทัยจากการศึกษาจาริกสมัยสุโขทัยที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้กล่าวเรียกพระองค์กษัตริย์ที่สืบเชื้อสาย จากพระองค์ว่าพระร่วงเลย เพียงแต่ได้รับการเรียกขานจากเมืองใกล้เคียงว่าวงพระร่วง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับพระคาถาวาจาสิทธิ์ของพระร่วง เป็นคาถาสิทธิ์ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกรุงสุโขทัยมาตั้งแต่ช้านานนะครับ ใครที่อยากจะเอาไปใช้ ในการเรื่องค้าขาย ในการขอพรขอเข้ามาพระร่วงก็ นำเอาไปหยิบใช้ได้เลยนะครับ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญ ก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยชัย ให้กับท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญชาแนล ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ